สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบแทน ข่าวใหญ่ที่สุดของวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของ Bloatware ที่ติดเครื่องมากับมือถือ Android ตอนเนี้ยเวลาเที่ยงคืน สิบ นาทีแล้วนะครับ คือผมมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างเพียงพอที่จะมาเล่าอะไรให้ทุกคนฟังได้แล้วล่ะ แล้วก็หลายคนอยากถามคำถามอะไรผมนะครับ เห็นใน community เนี่ยเริ่มมีถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ Bloatware ตัวเนี้ยมาแล้วนะครับ วันนี้เรียกว่ามาเป็นคลิปที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Bloatware แล้วกันนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะไม่ใช่คลิปข่าวนะครับ ก็เป็น educational video ที่คู่ขนานไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วตอนนี้แล้วกัน Bloatware เนี่ยมันคือสิ่งที่ติดมากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบใช้งาน consumer device กันอยู่แล้วนะครับผมคือมันเป็นชื่อที่ใช้เรียกกับซอฟต์แวร์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาในเครื่องโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ functionality อะไรหายไป แต่ว่ามันอาจจะทำให้เราใช้งานได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือว่าฟีเจอร์ที่โฆษณาไว้อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มระบบอะไรแบบเนี้ยนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เสริมเข้ามาอย่างเช่น Microsoft Windows ข้างหลังผมก็มี Bloatware เต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Widgets เป็นแอป Calculator ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ หลายๆคนก็นับว่าเป็น Bloatware ที่ไม่จำเป็นนะ คืออะไรก็ตามที่มันติดมานะครับผมที่มันไม่มีผลกับ Basic Functionality เนี่ย ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าเป็น Bloatware ทั้งหมดเลย ซึ่งผู้ใช้งานที่เป็น Super User หรือว่าผู้ใช้งานที่ค่อนข้างรู้เรื่องในระดับหนึ่งหน่อยอ่ะผมว่ามีความเห็นเดียวกันอยู่แล้วกับพวก bloatware พวกนี้คือมันควรจะลบได้ และไม่ควรจะ preload มาคำว่า preload ก็คือติดตั้งมาในระบบปฏิบัติการตั้งแต่แรกเริ่มเลยนั่นเองนะครับ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยแบรนด์มือถือที่มีชื่อเรื่อง bloatware ที่สุดเนี่ยนอกจากแบรนด์มือถือจีนก็คือ Samsung นะ แต่ว่าพอ Samsung เปลี่ยนเป็น One ยู ไอ แล้ว ตอนนี้เนี่ยเรื่อง bloatware Samsung โอเคขึ้นเยอะ สามารถ delete application หลาย ๆ อย่างได้นะครับคำว่า delete เนี่ยไม่ใช่แค่ disable นะ แต่ว่าแอป bloatware หลาย ๆ ตัวเนี่ยไม่สามารถลบได้เลยนะครับ คือมันฝังมาใน System Apps อะใครที่เคยเล่น Custom Android เนี่ย จะรู้ว่าใน partition ของ Android เนี่ย มันจะมี folders app application ที่อยู่ใน System Apps เนี่ย เป็นแอปของระบบทั้งหมดนะครับ ไม่สามารถลบได้ถ้าไม่มี administrator privilege กล่าวคือผู้ใช้เนี่ยไม่สามารถลบแอปพลิเคชันพวกนี้ได้เองแน่นอนครับ ผู้ใช้ทั่วไป ซึ่ง to be fair อะผู้ใช้สามารถลบตัวแอปพลิเคชันในโฟลเดอร์นี้ได้ด้วยการใช้สคริปต์ของ adb หรือว่า Android Debugging Interface นะครับในการ list package มาหาว่า package ตัวไหนคือแอปขยะที่เราต้องการจะลบทิ้ง แล้วก็คีย์เข้าไป ตรงนี้เนี่ยพวก super user จะเรียกว่าเป็น debloating process นะครับ ซึ่งบางแอปพลิเคชันก็ไม่ควรจะลบ เพราะว่ามันมีผลกับทางระบบอะไรแบบนี้ก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องมีอยู่ แต่ว่าบางแอปก็ลบทิ้งไปได้ไม่มีปัญหาอะไร ถามว่า debloat แล้วได้อะไรได้พื้นที่เครื่องคืน สิ่งที่เราไม่ต้องใช้ก็ไม่ได้มาอยู่ในเครื่อง แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะ เพราะว่าพอแอปพลิเคชันที่ preload มากับเครื่องใน System App น้อยลงเนี่ย ก็มี attacking surface ที่น้อยลง แล้วไอ้ข้อสามนี่แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมแอปพลิเคชันของ Android ที่ไม่จำเป็นต้องเข้าถึง System Permission จริงๆ เนี่ย ไม่ควรจะ preload มาแบบที่ไม่สามารถลบได้ คือมันไม่ได้ทำให้เครื่องปลอดภัยขึ้น ไม่ได้ทำให้เครื่องเสถียรขึ้นเลยแม้แต่น้อยอะกลับกันด้วยซ้ำแอปพลิเคชันที่ติดตั้งมาในฐานะ System Apps เนี่ย ควรจะเป็นแอปพลิเคชันที่ปลอดภัยจริงๆ ไม่ vulnerable กับอะไรก็ตามจริง ๆ แล้วก็ มีประโยชน์จริงๆ อะไรก็ตามที่ไม่เข้าข่ายพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะถูกติดตั้งมาเป็น System Apps ถามว่าการมี Bloatware เยอะเนี่ยมันเป็น deal breaker สำหรับคนหลายๆ คนไหมว่าเราจะซื้อมือถือแบรนด์นี้หรือไม่ซื้อ บางคนก็คือใช่ บางคนก็คือไม่แคร์ คือคนที่ไม่แคร์เนี่ยก็มี สองประเภทก็คือติดตั้งมาเหอะอะไรก็ทำมาเหอะจะใช้อ่ะก็จะใช้จะชอบอ่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร อีกพวกหนึ่งคือเรา debloat เองได้นะครับ อันนี้คือ bloatware ความเป็นมาทำไมมันถึงมีทำไมถึงไม่ควรมีแล้วกัน ทีนี้ที่ผ่านๆมาเนี่ย bloatware ทั้งหมดที่ติดตั้งมาในแบรนด์โทรศัพท์มือถือเนี่ย มันเป็น first party bloatware กันเกือบตลอดไง ถ้าไม่นับ Facebook Netflix Instagram ที่เคย preload มาในหลาย ๆ เจ้านะ ที่หลาย ๆ เจ้าส่วนใหญ่และกันที่ผมเจอมาพูดทั้งหมดไม่ได้เพราะยังไม่เคยใช้ทั้งตลาด คือลบทิ้งได้เลยนะครับ uninstall ทิ้งได้เลย นอกจากแอปพลิเคชันที่เรียกว่าได้รับความเชื่อถือสูงจากผู้ใช้งานอยู่แล้วแล้วกัน แล้วก็สามารถลบออกได้เนี่ย ผมก็ไม่เห็นนะว่ามีแอป third party ตัวไหนที่แบบมันมันซัสพูดง่ายๆ มันไม่ได้รับการยอมรับในวงกว้างจริงๆอ่ะ preload เข้ามาในโทรศัพท์มือถือ Android นะครับ จนกระทั่งมีเคสล่าสุดนี่แหละ ก็คือเคสของค่ายมือถือจีนค่ายหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจาก section ตรงนี้ที่ผมจะพูดเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมเองก็ต้องระวังเหมือนกันว่าผมพูดอะไรออกไป เพราะผมเองก็ไม่อยากจะถูกฟ้องนะครับ แล้วก็ผมเองก็ไม่อยากจะใส่ร้ายป้ายสีอะไรใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดที่ผมพูดมาเป็นสิ่งที่ผมรวบรวมศึกษามาในระยะเวลาอันสั้นละกันนะ แล้วก็ผมจะพยายาม state แต่สิ่งที่เป็นความจริงนะครับ จะพยายามไม่ใส่ความคิดเห็นเข้าไปในเรื่องของตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่sensitive เนาะ แบรนด์มือถือจีนแบรนด์หนึ่งเนี่ยมีข่าวว่าได้ทำการติดตั้ง bloatware ลงมา สอง ตัวนะครับ โดยเป็นแอปพลิเคชัน Bloatware ที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยสินเชื่อทั้งคู่เลย แอปพลิเคชันตัวหนึ่งถูกลบออกได้ แล้วก็แอปพลิเคชันหนึ่งเนี่ยถูกติดตั้งมาในมือถือแค่รุ่นเริ่มต้น ในขณะที่อีกแอปพลิเคชันตัวหนึ่งเนี่ยถูกติดตั้งมาในมือถือทุกรุ่นเลยที่ขายหลังช่วงกลางถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ปัญหาเนี่ยผมว่าไม่ใช่การ bloat มาหรอก ปัญหาเนี่ยคือมันไม่สามารถ uninstall ได้ ผู้ใช้ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ ซึ่งหลาย ๆ เพจสื่อหลาย ๆ เจ้าเนี่ยก็เห็นว่าออกมาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็แจ้งทางบริษัทไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วง สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมานะครับ จนกระทั่งวันนี้นี่แหละที่ทุกอย่างเรื่องมันเรียกว่าแดงแล้วอะแล้วก็ออกมาจัดการทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยที่ไม่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่ใช่อะไร ผมไม่มีเครื่องโทรศัพท์มือถือยี่ห้อนี้ในมือเลยครับ การที่ไม่มี first hand experience เนี่ยเป็นอะไรที่ผมลำบากใจมากเวลาผมจะมาพูดถึงอะไรหลาย ๆ อย่าง โดยที่ไม่ศึกษามาให้ดีเองก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่เคยเห็นด้วยกับการติดตั้ง bloatware แบบนี้มาในเครื่องอยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำช่องแรก ๆ จะรู้ว่าผมก่อนผมจะมาแบบทำ creator แบบนี้เนี่ยคือผมรักชอบ Android จริงๆ ชอบเทคโนโลยีและโทรศัพท์มือถือจริงๆ เมื่อก่อนผมเล่น Custom ROM มา เอ็กซ์ ซี เอ Build Custom Kernel ใช้เอง Build Custom ROM ใช้เอง Overclock กันเอง เก็บสถิติใน AnTuTu ตั้งแต่เวอร์ชันสี่ กันเอง มีกลุ่มเล็กๆ ที่เขาไม่ได้เป็น creator กันที่มารักในตรงนี้ด้วยกันเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิ่งที่พวกผมไม่เคยเห็นด้วยละว่า การที่ค่ายมือถือทำอะไรแบบเนี้ยมันถูก ethics นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนจะเห็นว่าเวลาผมทำวิดีโอหรือว่าเล่าอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับแบรนด์โทรศัพท์มือถือที่มันไม่ make sense ทั้งในมุมของผู้บริโภค ในมุมของ developer หรือในมุมของ super user เนี่ย ผมจะมีมุมมองอะไรแปลกๆ ที่หลายๆ คนแบบคิดไม่ถึงมาเสมอ คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกผมอะยืนกันแบบตรงบริเวณนี้อยู่แล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมคิดว่า เออ ในฐานะ super user แล้วก็ในฐานะคนที่มีคนใกล้ตัวหลายๆ คนได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้และเขาไม่สบายใจเนี่ยควรจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้บ้างนะ เพราะจริงๆ หลายๆ คนก็message มาถามว่าสิ่งนี้มันสามารถลบได้ไหม สิ่งนี้มันอันตรายไหม สำคัญที่สุดคือสิ่งนี้มันอันตรายไหม มันถูกตรวจสอบได้ไหมว่ามาจากไหน ผมว่าถ้าสมมติแบรนด์โทรศัพท์มือถือ preload ในสิ่งที่เราสามารถตรวจสอบได้ ได้รับการยอมรับเป็นวงกว้าง uninstall ได้เนี่ย ไม่มีปัญหาอะไรครับ ผมว่าผู้ใช้จะไม่ออกมาทำแบบนี้กัน ไม่ออกมาเรียกร้องอะไรกันนะครับอ่ะทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องลบได้ลบไม่ได้บ่อยจัง โมเดลธุรกิจของค่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยคือการขายฮาร์ดแวร์ให้ได้กำไร แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีหลาย ๆ โมเดลธุรกิจเลย ที่ค่ายมือถือสามารถทำได้ให้ได้เงินเพิ่มเติมมานะครับให้ได้รายได้เพิ่มเติมมานะ อย่างค่ายหนึ่งก็ใช้วิธีการโฆษณาในแอปพลิเคชันที่เป็น System Apps ของตัวเอง หลาย ๆ ค่ายก็ใช้ Bloatware นี่แหละ มาเป็นตัวเรียกรายได้ให้ตัวเองนะครับ การที่ให้ทางแอปพลิเคชัน จ่ายเงินมาเพื่อเป็น Bloatware ที่ติดตั้งมาโดย default เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกันในการหารายได้ ผมว่าหลักๆ อันเนี้ยผู้ใช้รู้อยู่แล้วมัน make sense อย่างนี้ ซึ่งมันก็เกิดคำถามต่อมาว่าทำไมโทรศัพท์มือถือก็ไม่ได้ราคาถูก แต่ว่าทำไมถึงต้องมียังมี bloatware ติดมาอยู่ถูกไหมอ่ะทำไมโทรศัพท์มือถือราคาก็ไม่ใช่ถูก แต่ทำไมถึงต้องมีโฆษณาติดมาอีกถูกไหมอ่ะผู้ใช้ก็จะตั้งคำถามตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นโมเดลธุรกิจที่แย่หรืออะไรนะ ผมแค่อยากจะบอกว่าถ้าในเมื่อผู้ใช้แล้วก็ลูกค้าของคุณเนี่ยเรียกร้องแล้วก็พูดถึงในส่วนนี้เยอะมากทำไมถึงไม่กลับไปพิจารณาโมเดลธุรกิจของตัวเองว่ามันโอเคจริงหรือเปล่า มันดีจริง ๆ หรือเปล่าที่เราจะยอมเสียชื่อเสียงตรงเนี้ยเพื่อจำนวนเงินหรือว่ารายได้ในตรงนี้ที่มันเป็นแค่ short term earnings นะครับ กับการที่เราเสียชื่อเสียงไปตลอดกาลในระยะยาวเลยผมรู้แหละผมมันก็แค่เด็กที่เพิ่งจบปริญญาโทมานะครับ ไม่เคยทำงานในองค์กรจริง ไม่เคยทำงานในองค์กรใหญ่ ไม่ได้รวยร้อยล้านเท่ากับ ซี อี โอ บริษัท แต่ว่าในฐานะในฐานะผู้ใช้งานแล้วก็ในฐานะคนที่ในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เอา Product ของคุณมาทำรีวิวในช่องเนี่ย ผมก็หนักใจนะ ถ้าคนดูจะขอให้ทำค่ายนี้ แต่ผมไม่สะดวกใจจะทำเลยจริงๆ ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ แต่ตอนนี้นะครับ ค่ายเขาก็ออกมา take action แล้วว่าอนาคตเนี่ยจะเอาแอปพลิเคชันตัวนี้ออกไปคำถามก็คือทำไมมันถึงคิดไม่ได้ตั้งแต่แรกอะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคอะครับ แล้วก็ในอีเมลที่ตอบกลับผู้ใช้หลาย ๆ ท่านรวมถึงคนรอบตัวผมเองด้วยเนี่ย ที่เอามาให้ผมอ่านก็คือทางค่ายเนี่ยอ้างว่าการติดตั้ง System Apps เนี่ยมันเป็นการทำให้เสถียรขึ้นใช้งานได้ดีขึ้น แล้วก็ ปลอดภัยมากขึ้น แต่ว่าถ้าถ้าฟังที่ผมพูดไปทั้งหมดก่อนหน้าเนี่ยนะครับ ในมุมของเรียกว่า developer ได้ไหมอ่ะ ก็คือการที่มี System Apps เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะแอปพลิเคชันที่ไม่ได้เป็น first party แล้วก็ไม่ได้รับการรองรับว่ามัน secure จริงๆ เนี่ย มันทำให้มันปลอดภัยน้อยลง อันนี้ผมว่าเป็น concern หลักเลยที่ควรจะมองถึงตรงนี้ คือมันปลอดภัยน้อยลง มี attack surface มากขึ้น อันนี้คือเรื่องของ bloatware ที่ preload มานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็แบรนด์ take action ยังไงบ้าง แล้วก็เรื่องเนี้ยมันทำให้ผู้ใช้และผู้บริโภคเนี่ยออกมาเรียกร้องอะไรกันบ้าง ได้ข้อคิดอะไรกันบ้างกลับไปนะครับ แล้วอนาคตเนี่ยรู้เลยว่าไม่ควรจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีก ทีนี้ section ต่อมาครับ เป็น section ที่ผมสนุกมากเลย แต่ว่าถ้าคุณอยากจะมาดูแค่ข่าวว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วก็เขา take action อะไรกันแล้วบ้างเนี่ย ก็จบตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า section ต่อมาเนี่ยคือไอ้ bloatware พวกเนี้ยมาได้ยังไงเฟิร์มแวร์ของโทรศัพท์มือถือค่ายเนี่ยมันทำงานยังไง อันนี้เรียกว่าเป็น territory ของ super user แล้วแล้วกันนะ อย่างแรกเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้ตรงนี้มาทั้งหมด เพราะว่าผมห่างค่ายมือถือค่ายนี้มันนานมากๆ แล้วก็ผมเองแทบจะไม่ได้มีประสบการณ์ในฐานะ super user กับมือถือค่ายเลย แต่ว่ามีคนรู้จักหลายๆคนของผมมี ผมส่วนตัวเนี่ยจะมีประสบการณ์กับการเป็น super user กับโทรศัพท์มือถือหลายๆค่ายหลายๆค่ายนะครับ ซึ่งหนึ่งในค่ายที่ผมจะยกตัวอย่างมาพูดในวิดีโอเนี่ยคือ OnePlus ละกันนะครับ OnePlus เนี่ยเป็นค่ายมือถือที่ผมไม่ได้หัว แต่ว่าเรียกว่าผมชอบมาตลอดจนช่วงหลังๆที่ผมเฉยๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่มีค่ายไหนที่ผมจะยกตัวอย่างได้ดีกว่า OnePlus อีกละในเรื่องของการใช้งาน Super User โทรศัพท์มือถือ OnePlus เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เริ่มออกตลาดทั้งโลกจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วง OnePlus เจ็ด Pro ขึ้นมาเนี่ยนะครับ OnePlus จะมีโทรศัพท์มือถือหลายโมเดลนะครับที่ลงท้ายด้วยตัวเลขต่างกันเพื่อไปขายใน region ต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น practice ที่แบรนด์โทรศัพท์มือถือหลายๆ แบรนด์ทำมาตลอด คือการซอยรุ่นย่อยที่รับสัญญาณได้ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน แต่ฮาร์ดแวร์เดียวกันนะ เอาไปขายทั่วโลกนะครับ แล้วแต่ละโมเดลเนี่ยเขาก็จะโหลดเฟิร์มแวร์ที่ต่างกันเข้าไป แต่เรื่องโมเด็มเนี่ยเขาก็จะล็อกที่ตัวไฟล์โมเด็มเลยที่อยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับผมการ flash เฟิร์มแวร์ข้ามโซนไปมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ปกติ แต่ว่าสเปคเครื่องตามหลังกล่องเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนไปตามเฟิร์มแวร์ทีนี้เฟิร์มแวร์ที่ต่าง region กันเนี่ยอย่าง OnePlus เอายกตัวอย่างกันเลยก็ได้ เช่นเฟิร์มแวร์ อี ยู ของ OnePlus เนี่ยอย่าง อี ยู เขาก็จะมี regulations มีข้อกำหนดที่มันเข้มข้นกว่า region อื่นทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันที่ preload ไปในเฟิร์มแวร์ฝั่งยุโรปของ OnePlus เนี่ยก็เรียกได้ว่า lean กว่าค่ายอื่นทั่วโลกนะครับ แต่ก็จะอัปเดตช้ากว่าเวอร์ชันอื่นทั่วโลกเหมือนกัน ในขณะที่เฟิร์มแวร์เวอร์ชันอินเดียของ OnePlus เนี่ยก็จะมี bloatware เยอะที่สุด ซึ่งมากับฟีเจอร์เยอะที่สุด แต่ว่าฟีเจอร์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในเฟิร์มแวร์อินเดียของ OnePlus เนี่ยก็จะใช้ได้แค่ในอินเดียนะครับ อย่างเช่น OnePlus Red Cable Club ในตอนเมื่อก่อนนั้นนะ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ฮาร์ดแวร์เขาเหมือนกันทุกประการเนี่ยเฟิร์มแวร์มันสามารถแฟลชไปมาไปมาไปมาได้ ถ้าคุณซื้อเครื่องยุโรปจะไปใช้ที่อินเดีย คุณก็สามารถ flash เฟิร์มแวร์อินเดียแล้วจอย Red Cable Club ได้เลย หรือคุณซื้อเครื่องจีน คุณก็สามารถ flash เฟิร์มแวร์ อี ยู ไปใช้ที่ อี ยู ได้ โดยที่อาจจะไม่มีสัญญาณบางบางความถี่ที่ อี ยู จำเป็นต้องใช้งานแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆ มันเป็นโลกอิสระมากเลย แล้วก็การ flash firmware ในยุคนั้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แม้แต่ fast boot โอ อี เอ็ม unlock นะครับ ซึ่งผมว่าเป็นการแบบแสดงให้เห็นถึงพลังของ open source operating system จริงๆ เราสามารถทำอะไรก็ได้กับโทรศัพท์มือถือที่เราซื้อมา แล้วแน่นอนว่า OnePlus ยุคนั้นเนี่ยก็มี Custom ROM ให้เล่นมากมายก่ายกองเลย มี Super User เข้ามาทำสคริปต์ debloat firmware Oxygen โอ เอส ที่มัน lean อยู่แล้วอ่ะ ให้มันแบบ lean ลงไปได้อีก บางคนก็ค้นพบว่ามี telemetry หลาย ๆ ตัวที่ส่งกลับไปถึงบริษัททาง H ทาง headquarter เองอะนะครับผม ก็มีคนทำสคริปต์มาเพื่อที่จะปิด telemetry ตรงนี้ได้ ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับการใช้งานเครื่องเลย แถมสิทธิในการลง custom firmware อะไรต่าง ๆ เนี่ยก็เป็นของผู้ใช้งานตลอดกาล เรียกว่าเป็นยุคทองของ Super User เลยก็ได้ ตอนนี้ในทาง OnePlus เนี่ยยังเป็นจริงอยู่ที่แยกโมเดล แยกเฟิร์มแวร์ ส่วนเรื่องความอิสระอะไรทั้งหลายเนี่ย มันก็หายหมดแล้วล่ะนะ เรื่องตั้งแต่ทาง OnePlus rebrand เองเป็น OnePlus แบบตัวใหญ่ทั้งหมดอะนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่พูดถึงอันนี้กัน ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย คือค่ายมือถือค่ายนี้ครับเขาไม่เหมือน OnePlus อย่างหนึ่ง ตรงที่เฟิร์มแวร์ที่ใช้ในมือถือในช่วงหลังๆของมือถือค่ายนี้เนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าเป็นเฟิร์มแวร์เดียวกันทั้งโลก อ้าว แล้วแบ่ง region ขายยังไงล่ะ โมเดลก็มีโมเดลเดียวทั้งโลกนะครับผม global version ของโทรศัพท์มือถือแต่ละรุ่นในค่ายค่ายนี้เนี่ยมีแค่รุ่นเดียวครับ และเฟิร์มแวร์ก็มีแค่อันเดียวเช่นกัน แล้วทำไมการ preload แอปพลิเคชันพวกนี้ที่มีปัญหาในตลาดไทยของเราเนี่ย ถึงมีแค่ในภูมิภาคนี้อะครับ ถ้าสมมติไปใช้ที่ยุโรป โดยใช้เครื่องที่ซื้อจากไทยเนี่ยยังจะมีอยู่หรือเปล่า ไปใช้ที่ญี่ปุ่น โดยใช้เครื่องที่ซื้อมาจากไทยเนี่ยยังจะมีอยู่หรือเปล่า ไปใช้ที่จีนโดยที่ใช้เครื่องที่ซื้อมาจากไทยเนี่ยยังจะมีอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าซื้อรุ่นเดียวกันที่มาจากตลาดเนี่ยแล้วกลับมาใช้ที่ไทยอ่ะจะมีหรือเปล่า วันนี้ผมมีทฤษฎีมาเล่าให้ฟังครับผม เป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือ แล้วก็ผมว่าถ้ามีคนที่มีกำลังพิสูจน์ได้ก็พิสูจน์ให้หน่อยนะครับ ในเชิงเทคนิคผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในเชิงปฏิบัติเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าได้รับการพิสูจน์แล้วในระดับหนึ่งจำเรื่อง OnePlus เมื่อกี้ได้ไหมครับ ที่แต่ละรุ่นจะมีแต่ละโมเดลที่แยกขายในแต่ละโซน ที่โหลดเฟิร์มแวร์มาต่างกัน Bloatware ต่างกัน แต่ทีนี้เนี่ยค่ายมือถือค่ายนี้มีเฟิร์มแวร์เดียว โมเดลเดียว ขายทั่วโลก Bloatware ไม่เหมือนกัน มันเป็นเพราะว่า Android อ่ะมี partition หลายอย่างมากครับ ที่เป็น partition ในการทำให้โทรศัพท์มือถือ Android boot ขึ้นมาได้ partition หลักคือ system slash system ถ้าเป็นคนที่เล่น custom ROM custom Android super user รู้อยู่แล้วว่า Android มี partition นะครับ ซึ่งมันมี partition หนึ่งครับที่แยกออกจาก system เลย แล้วก็สามารถโหลด config ของแต่ละภูมิภาคเข้าไปได้ว่าเราอยากจะให้ system detect ว่าเป็นภูมิภาคไหนและ preload อะไรลงไปเนี่ย อันนี้แบบ simplify นะ partition ตัวเนี้ยชื่อ cust ครับ cust slash cust ซึ่งจะมีในโทรศัพท์มือถือหลายค่าย บางค่าย ถ้าทฤษฎีของผมถูกจริง แล้วก็สิ่งที่ผมฟังมาถูกจริง partition นี้เนี่ยใช้ในการเอาตัวแอปพลิเคชันที่ผ่อนชำระมือถือของไทยเนี่ยเข้าไปใช้ด้วย ก็คือตอนที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือผ่อนชำระในประเทศไทยไปนะครับผมเฟิร์มแวร์ที่เราได้ไปก็คือเฟิร์มแวร์ global ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสิ่งที่ทางบริษัท Finance เนี่ยตรวจสอบว่ามือถือตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่ ผ่านการแบบซื้อโดยการผ่อนชำระมา แล้วก็ยิง notification ว่าถึงวันจะจ่ายเงินแล้ว ยังไม่จ่ายล็อกเครื่อง หรือตามไปทวงถึงที่ได้เนี่ย เพราะ partition นี้เนี่ยสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่เป็น system เนี่ยของ Finance ตัวนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ได้ แล้วก็เข้าไป track ได้ว่ามันถึงวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงแล้วนะครับผมจะสามารถล็อกเครื่องได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้น partition cust เนี่ยนอกจากว่าจะสามารถโหลด config พวกนี้ได้เนี่ยยังสามารถทำงาน over the air ได้หรือว่า โอ ที เอ ก็คือตอนที่คุณซื้อมือถือแบบผ่อนชำระไปตอนแรกๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยใช่ไหมผ่านไปหลายชั่วโมงถึงจะมีข้อความส่งมา welcome to จุดๆ finance อะไรประมาณนี้ ผมรู้แหละว่า partition นี้มีอยู่มาตั้งนานละตั้งแต่สมัยผมเล่น custom ROM กับมือถือจีนแบบที่มันจีนจริงๆอะ่ะคือนกภาพมันออกใช่ไหมอะแต่ว่าผมก็ ไม่ได้ เอี่ยวกับเรื่อง partition นี้มาจนกระทั่งมาศึกษาเรื่องนี้คร่าวๆแล้วก็มีคนรู้จักเล่าให้ฟังนั่นแหละนะครับ partition นี้เนี่ย คือส่วนที่ใช้ในการ detect firmware เนี่ยว่าเป็น region ไหนบนโลกนี้ แล้ว partition นี้เนี่ยนอกจาก โอ ที เอ ได้ก็ถูก preload มาจากโรงงานได้เช่นกัน การที่มัน preload มาจากโรงงานว่าโบ ที เอช กับเฟิร์มแวร์ที่เป็นเฟิร์มแวร์แบบ general global เข้ามาเจอกันคุยกันเรียบร้อย นาย preload แอปให้ฉันด้วยที่เป็นแอปของประเทศไทยปุ๊บเข้ามาก็เลยออกมาแบบนี้ครับ สรุปที่เล่าขึ้นมาให้ฟังได้ตรงนี้เนี่ยก็คือคุณหนีไม่ได้ รุ่นน้องผมใช้โทรศัพท์มือถือค่ายนี้ รุ่นช่วงแบบกลางๆปีที่แล้วนะครับ มีแอปพลิเคชันตัวนี้ฝังอยู่แบบถอนการติดตั้งไม่ได้ มันพิสูจแล้วว่าการที่คุณหนีไปอยู่ region อื่นเนี่ยมัน ช่วยอะไรคุณไม่ได้ location ไม่ได้ช่วยอะไรคุณ เพราะว่ามันไม่ได้ตรวจสอบจาก location ครับ แต่มันตรวจสอบจาก region ที่ขาย กลับกันคนที่ผมรู้จักซื้อมาใช้จากจีนเนี่ย มาใช้ที่ไทยเนี่ย ก็ไม่มีแอปพลิเคชันนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้น location ไม่ใช่ปัญหาครับ ปัญหาคือสิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไม่ต้องหาทางแก้ไขครับ นอกจากพยายามจะลบสิ่งนี้ถ้าคุณไม่สบายใจ ซึ่งผมไม่อยากให้คำแนะนำนะ เอาเป็นว่ามันลบได้แล้วกัน ถ้าเอาเป็นว่าทางเทคนิคแล้วมันควรจะลบได้แล้วกัน ถ้าใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ มีเครื่องอยากลองใช้ศึกษาวิธีการ list package โดยการใช้ adb ดูนะครับ แล้วก็ศึกษา command ในการใช้ลบ package เป็นชื่อๆจาก adb ดู ผมลองติดต่อหลายคนที่มีโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว เหมือนตอนนี้ยังไม่ว่างสักคนเพราะมันดึกแล้วนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ลองใช้ command พวกนี้ลบให้ดูแต่ technically มันต้องลบได้ครับ แต่จะกลับมาในติดตั้งอัปเดตในอนาคตไหม ถ้าตอนนี้ก็คงไม่แล้วนะ เพราะว่าทางค่ายเขาออกมาประกาศแล้วว่าเขาจะเอาออกนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำแต่ว่าก็ต้องเป็นบทเรียนเลยว่า เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ ผู้บริโภคไม่โอเคกับเรื่องแบบนี้มากๆ ก็ไม่อยากจะให้มีกรณีแบบนี้อีกนะครับ นอกจากผู้บริโภคเองเนี่ย ผมเองถ้าอนาคต จะต้องเลือกระหว่างว่าจะไม่รับงาน จากค่ายมือถือค่ายนี้เลยตลอดกาลเนี่ย ก็ลำบากใจเหมือนกันนะ เพราะว่าคนดู บางกลุ่มก็อยากจะดูอยู่อะเพราะฉะนั้น เพื่อทุกคนครับ กรุณา ทำสิ่งที่ มันเห็นว่ามันแบบมันควรจะทำอ่ะมันมันโอเคที่จะทำอ่ะได้ไหม ในเรื่องของ Super User เนี่ยคือเมื่อกี้ที่ผมพูดไป ในเรื่องของกฎหมายความผิดความถูกเนี่ย ผมคอมเมนต์ให้ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าผมไม่เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายเลย แต่ว่าเท่าที่ลองดูเบื้องต้น คือมันดูแบบเข้าใจเข้าใจใช่ปะ <laughs> มันดูแบบนิดนึงอะนะครับ แต่ว่าผมว่าตรงนี้เนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนออกมาพูดดีกว่า ผมพูดไปก็เสี่ยงเปล่าๆ ก็ประมาณนี้แหละนะ หวังว่าหลายๆคนจะได้ความรู้ อย่างน้อยได้ความรู้แน่นอนจากคลิปวิดีโอนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ นอกจาก entertainment เนาะและข่าวสาร ก็ ถ้าผมเป็นอะไรไปก็จ่ายค่าน้ำให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ผมแทนจาก Rule of Tan ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า ถ้ามี สวัสดีครับ